สวัสดีครับ มาไปกับศักแลยังมาแรงละ สวัสดีหลายรอบแล้วไป มาวันนี้ศักแลได้เมนูครับปลาแห้งเนาะยำปลาแห้งครับวันนี้ ยำใส่พริกลาบมะมอหอมๆเนาะ ครับผม มาได้กินเมินละยำใส่วุ้นเส้นครับผมง่ายๆเนาะ ง่ายบ่ง่ายไปดูวิธีทำครับดูเมอะไรอย่างก็ไปดูวัตถุดิบของเขาก่อนเนาะแต่ไปแห้งศักแลต้มไปละไป มาครับนี่จะเป็นเครื่องเคียงของเราหอมแดง ต้นหอมผักไผ่หอมด่วนเนาะ นะผักชี นี่เป็นวุ้นเส้นครับเจ้ไปละ ง่ายๆเดี๋ยวเราจะตัดตัดใส่ที่หลังครับนะ นี่เป็นปลาแห้งของเราเนาะ ต้มไปแล้วครับผมใกล้จะสุกแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนเนาะ นะครับระหว่างเรารอเนาะนี่จะเป็น กระเทียมเดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวเนาะเจียวกับพริกลาบครับผม นี่เนาะ ต่อไปเรามาซอย ต้นหอมผักชีไว้ก่อนเนาะนี่ปลาแห้งของเราต้มสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่แกงรอมันเย็นกันเนาะ แกออกหม้อนะรอมันเย็นครับ มา มาซอยกันก่อนครับ ผักไผ่หอมด่วนต้นหอมผักชี ซอยเลย ซอยไว้ก่อนบึ้นหมกใส่อย่างเดียวเพื่อมันเสียเวลาเนาะ ยำปลาแห้งมะเมาะสักคำเนาะไม่ได้กินนะครับเป็นปีละไม่ได้กิน มานี่จะเป็นหอมแดง เก็บไว้นี่ก่อน เข้าไปหอมด่วนครับซอยเรียบร้อยใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะ มา ซอยหอมแดงครับผม หอมแดงนี่ใส่หลายๆสมอ นี่ หกโมงหกไปใกล้จะมืดแล้วครับแต่บ่ได้เสียเวลาเนาะ เรียบร้อยครับแต่อีพอละอันนี้เอาไว้ใช้ปะแนนเนาะ หอมแดงซอยครับผม นี่เก็บไว้ นี่ประมาณนี้ครับผักไผ่หอมด่วนหอมแดงซอย มาครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่แกงปลาแห้งเอาเนาะนี่ เอากระจีนมันพอละ แกงคำคอกินบะลำเนอะ บอกไว้ให้ นี่ เนี่ยใส่ไว้ก่อนครับอันนี้เป็นจีนล้วนๆเนาะ นี่ จะเป็นช่องข้างมันเด้อแกงหนักหน่อยปลาอย่างหมูครับนี่ข้าวแป้งปลาแห้ง แข็งก็แข็งต้มก็บ่จะให้เปื่อย มันเนี้ยด่วนเนาะ ที่จริงถ้าอยู่บนข้ามครับผมแช่น้ำมาก่อนเนอะ ยำใส่วุ้นเส้นหม้อๆสักครับไม่ได้กินเมินนะครับเมนูนี้ แกงมันเนาะ อย่างผมนี่กินได้ครับกินได้หมดละซ้ายคนเดียวก็ได้แม่บ้านเลยกันเนาะ เดี๋ยวมันจะโจมว่าแกงหนักเนาะ สรุปว่า ก้าง นักละจีน เนาะ นี่ มา เดี๋ยวเรามายำกันเลยมาดูวิธียำครับ พริกลาบศักแลเตรียมไว้แล้ว แกงเอาควาง เดี๋ยวไว้เมียวดีกว่า ไว้นี่ก่อน มาครับไปดูที่ยำกันเลย มาครับ นี่จะเป็นน้ำต้มของเราตะกี้เนาะเราจะถอกใส่หม้อเลยโทษถอกใส่กระมังของเราเลย น้ำต้มไปแห้งเขาเนอะ มามันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ที่ศักแลใส่น้ำนักไม่ใช่อย่างครับเดี๋ยวเราจะได้ใส่วุ้นเส้นเนาะ มา พริกลาบ ใส่ลงไปเลย แต่อีกกับพอละพริกลาบนี่มันเผ็ด แม่บ้านมาไปจะเดือดแล้วครับ มารสดีครับ เดี๋ยวถ้ามันบดจับเราเติมมะรุนก็ได้เนาะรสดีใส่ลงไป นี่ ใส่ชูรสลงไปครับ ใส่ลายแซ่บลาย มาเอามาโกนคลุกเคล้ากันก่อนนะ สีสันมันเริ่มจะเป็นอย่างนี้นะ นะ นะครับขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราไป ดูที่เตาแก๊สกันเลยเนาะไปครับ หม้อขางครับใส่ลงไปนี่ พอดีๆ ใส่น้ำมันลงไปหน่อย ขั้นตอนนี้เราจะเอาหอมเจียมเราที่เราตามไว้ตะกี้ครับผม เราจะเอามาเจียวเนาะนี่ น้ำมันยังไม่เดือดนะครับใจเย็น พริกลาบของมีเลอะถ้าว่าพอได้หักเกลือมาเนาะ หอมของเราเริ่มหอมละนะ ก็หอมขนาดนี้ เจียวใส่ลาบซะกันเนาะใส่หม้อ มาครับปลาแห้ง ที่เรายำไว้ตะกี้เนาะใส่ลงไปเลย นะ มันจะเป็นอย่างนี้ ที่ศักแลใส่น้ำหนักมันไม่ใช่อย่าง เราจะใส่วุ้นเส้นครับ เร่งแก๊สหน่อย อันนี้เราจะรอให้มันเดือดกันเลยนะ เนี่ยหน้าตาเป็นนี้ครับ เดี๋ยวลองชิมพอกันจางอะไรยัง มาครับ ปิดฝาไว้ก่อนรอหม้อแกงเขาเดือดก่อนเนาะ มาครับมาอัปเดตสถานการณ์หม้อแกงเขาก่อนนี่ เดือดละ เราจะใส่พริกลาบหน่อย เมื่อกี้ศักแลลักจิ้มละ ประมาณนี้ครับพอละ มาครับ ขั้นตอนนี้เราจะใส่วุ้นเส้นของเราเนาะใส่ลงไป ปลาเส้นเออวุ้นเส้นนี่มันจะไอ ดูดน้ำเนาะที่ศักแลใส่น้ำแข็งหนักประเทศนะครับเพื่อสิ่งนี้ เป็นปวกครับเราก็เลยตากออกเนาะ ช้อนช้อนที่มันเป็นปวกออกเนี่ย นะครับเดือดเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน อืม บดอย่างหนึ่งละ จางเกลือหน่อย จางเกลือก็ใส่เกลือครับ นี่มันนี้เนาะ ต่อไป เรียบร้อยปิดแก๊สเลยครับผม นะ ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนี่ ยำปลาแห้งใส่วุ้นเส้นเนาะ มาต้นหอมหอมแดงซอยกับไผ่หอมด่วนใส่ลงไปครับ นี่เรียบร้อย นี่จับพอดีน้ำแกง นี่ เหมาะขนาดเดินเลยนะใช้ เอฟ ซี มานั่งจิ้มด้วยกันเนาะ ใส่คนละโบกสองโบกในหีบน้ำนี่เหมาะขนาดเนอะ ไปครับคลิปนี้ก็ขอจบพอดีก่อน ยำปลาแห้งใส่วุ้นเส้น ฝากกดไลค์กดแชร์ศักแลด้วยเด้อคลิปนี้ขอขอบคุณครับ